อันนี้สีอะไรครับ
สีปู
นี่สีอะไร
สีเขียว
นี่สีอะไร
สีม่วง
นี่สีอะไร
สีม่วง
อันนี้สีอะไร
สีฟ้า ไอ้สีฟ้า
นี่สีส้ม
โซนนี้สีฟ้าอันนี้
นี่สีเขียว
สีเขียว
อันนี้สีเขียวเข้ม
สีเขียวเข้ม อันนี้ไม่สีเขียวเข้ม
แล้วนี่สีอะไร
สีเขียวเข้มอันนี้ชื่ออันเบากับพ่ออาม่า
ชื่ออันเปล่า เหรอ แล้วนี่สีอะไร สีน้ำ
สี น้ำเงิน
น้ำเงิน
อ๋อ
แล้วถ้าเอาน้ำเงินกับเขียวมาผสมกันเป็นสีอะไร สีขี้เป็ด
มันมีสีที่บิดได้ด้วยเหรอ
วาดเป็นรูปคนเป็นผม
แหละ เฮ้ยดูดิ
โอ๊ย ปาเอานิ้วจิ้มได้ เอาขวดน้ำทับไว้ เปาอย่าไปเช็ดพื้นสิลูก เช็ดบนกระดาษ
แหละ
สีขาว
พ่อก็มาใส่เลยสิ
สีขาวใส่สีแดงเป็นสีอะไร
เฮ้ยดูสิ ว่าเอาเอา
เปาครับ
There's a suit in the closet. Should fit you.
ทำไมเปาชอบใช้สีดำอ่ะ
ชอบอันนี้ด้วย พ่อก็มาทานที่ด้วยสิเลย
เปานี่สีชมพู มีดอกไม้สีชมพูด้วย เปาต้องคนให้มันเข้ากันก่อนสิ นี่อันนี้สีชมพูนี่ ชมพูอมส้มนี่ เพราะมันมีสีส้มลงไปด้วย
ดูสิแม่
อันนี้สีอะไร สีอะไรครับ สีท้องฟ้าตอนกลางคืนเหรอ
ใช่
มันเป็นก้อนเมฆหรือเปล่า
อุ้ยก็
นี่เพราะว่าต้นไม้มีลูกแอปเปิลด้วยเห็นเปล่า
โอ้ย ต้นไม้ป๊าป๊ามีลูกแอปเปิลด้วย มีดอกไม้ด้วยได้ไหมป๊าป๊า แล้วก็มีหญ้านิดนึง
อันนี้ออกก่อน
ล้างสีออกก่อน
ก็ ว่า ดูดิ
สีอะไร อุ๊ยก้อนเมฆมันมีสี
จิ๊บจิ๊บ เออ ต้นไม้
อันนี้เป็นรูปอะไรนี่สามเหลี่ยม แม่ล้างพู่กัน เราเอานี่มา ป้ายมันให้มันเลอะเลอะไอ้ป้ายให้มันพู่กันออกให้หมดเอาก็ป้ายพู่กันอย่างนี้ นี่สีมันจะได้ออกไปให้หมด แล้วไปล้าง น้องก็จะเอาสีแดง
いくらができんだよ。
นี่สีแดง
なんで何も言わねえんだよ。あ？お前が仕切ってんのか、ここ。違う。おい、誰が仕切ってんのか聞いてんだよ、お前。お前だよ。おい、こいつか。
นู่นอันนู้น ระบายตรงนี้สิ ที่มันว่างๆเอาแล้วมาบายสีของแม่ทำไมอ่ะ
お前のことなんだよ。
แม่กำลังระบายอยู่ให้มันเป็น
お前
สามเหลี่ยม
だからな。
แล้วมันก็เป็นรูปหัวใจด้วย นี่ อันเปาก็ระบายของอันเปาเป็นสีวงกลมสิ
ちょっと聞きてえのがいたよ。俺はこの仲間の一個だよ。
เฮ้ยดูสิเหมือนต้นไม้ของพ่อมาล่ะ
小田原と言いましたらお前にいろいろ聞ける。
ไหนลูกไหนเหมือนเหรอ
俺はアメコが
คล้ายๆอยู่ลูก
話がしいんだ。
เหมือนไหม
เอ้า ทำไมมันเป็นสีดำอ่ะ
この大阪の人で組でも構えてんのか。親分か。
知らんな。
大阪仕切ってんの誰だよ。
ดูดิ
เปาสีมันเป็นสีดำหมดแล้วลูกมันไม่เป็นคนละสีแล้วครับ
大阪誰の聞いてんだよ、こっちはよ。
เพราะว่าอันเปาอ่ะ
え？誰だ？
เพราะว่าอันเปาอ่ะ
大阪誰と思うんだよ。
白松やろ。
もう一回言ってみろ。
白松。
白松じゃねえだろ、もう一回言ってみろ。
白松。
白松だ、これ。もうちょっとだけ。
อันนี้สีเขียวอะไร
ここは佐藤。
เขียวเขียวขี้เป็ด
佐藤と俺たちは付き合いが長えんだ。
ใช่ไหม
え？だってお前、あいつがここのちょびちょび歌うことあいつの嫁にバラすぞって脅してるらしいじゃねえか。
แล้วสีอะไรมันเป็นสีส้มอ่ะพ่อ นะ
あいつは女腹ますよ。
てめえの子供だよ。
สีอะไรเป็นสีส้ม
女お前に犯されたって言ってんだよ。おい、本当お開きだよ。帰る。ああ。
ป้าเอานิ้วจับไอ้นี่ไว้หน่อยกระดาษ
借金があるんだったら白松相手のに金払え。
สีเหลืองกับส
ねえのとぐだぐだ遊ぶんじゃねえよ。
ี แดงผสมดำนิดนึง
早く出てけよ。
ก็จะกลายเป็นสี นี่สีส้ม
なあ。
金やったら払うたる。
払えよ。
ไหมมีพระอาทิตย์ได้ไหม
白松組の諸場代なんぼや。
สีส้มอันนี้เป็นพระอาทิตย์ได้ไหม
その倍払うたる。
払えよ。
อันไสีส้มล่ะ
นี่ไงลูก นี่แม่ผสมไว้ตรงนี้
あなた白いのに
เปาล้างพู่กันก่อน
交渉もできへんの。
ล้างพู่กันก่อน ล้างเยอะๆ ให้มันสีมันออกไป ใช่ เป็นพระอาทิตย์ นี่เขาเรียกสีส้ม สีเหลืองผสมกับสีแดง แล้วก็มีดำนิดนึง มันก็จะเป็นสีส้มเข้มขึ้นมานะทีนี้มันก็ไม่เป็นสีส้มแล้ว เพราะอันเปาเอาสีดำมาใส่
白松組に逆ら
เปาดูสีอันเปาเอาสีดำมาใส่ มันก็เลยไม่เป็นสีส้มเลยลูก มันกลายเป็นสีอะไรเนี่ย ไม่มีสีเลย มันกลายเป็นสีดำไปหมดแล้ว
แม่เอาไหนล่ะ
ไม่มีอันไหนแล้วลูก เปาป้าจับ เพราะว่าอันเปาเอาสีดำมาผสมทุกอย่างมันเลยกลายเป็นสีดำแล้วมันแก้ไม่ได้แล้วลูก
ก็เอานี้แล้วกัน ก็เอานี้แล้วกัน
ไม่เอา
น้ำลูกไม่เอา
กลายเป็นสีเกรย์เหรอ
ก็เอามาผสมกัน เอาไหม
ไม่เอาครับ อย่านะ อันนั้นน้ำกิน แม่พูด
なんであいつらならこの。